ครับ วันนี้พามาเก็บเห็ดนะครับ พามาเก็บเห็ด เก็บเห็ดผึ้งนะครับ เป็นคลิปต่อจากปีที่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นผลพลอยได้จากปีที่แล้ว เดี๋ยวมาเก็บเห็ดนะครับ มาเข้ามาดูใกล้ๆ นะครับ ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งนะครับ เห็ดผึ้งต่อจากปีที่แล้วนะครับ เป็นผลพลอยได้นะครับ จากปีที่แล้วนะครับ เป็นเห็ดผึ้งธรรมชาตินะครับ ต่อเชื้อไว้นะครับ ปีนี้ก็ต่อเชื้อ ตัดตีนนะครับ ตัดตีนไว้ ต่อเชื้อไว้ เอาน้ำรด รดน้ำแล้วก็ นะครับ ต่อเชื้อ เจออีกดอกนะครับ นี่ครับ มาดูใกล้ๆ นะครับ อีกดอก ไป ดอกสดๆ ใหญ่ๆ นะครับ ใหญ่ๆ นะครับ ตัดตีนไว้เหมือนกันนะครับ เอาไว้ทำเชื้อต่อ เอาน้ำรดแล้วก็ออกอีกนะครับ กินทั้งปีนะครับ สำหรับหน้าฝนนี้นะครับ กินทั้งปี เดี๋ยวมีอีกดอกนะครับ เดี๋ยวมีอีกดอก เก็บไว้ก่อนนะครับ มีเยอะนะครับ วันนี้ มีเยอะหลายดอกนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ มีอีกหลายดอก หลายดอก โคนใหญ่ๆ เลยนะครับ ตัวนี้โคนใหญ่มากนะครับ โคนใหญ่ แม่นบ้านเฮาก็เหง้านะครับ เหง้าใหญ่ โคนใหญ่ เป็นเห็ดตับเต่านะครับ หรือว่าเห็ดผึ้งบ้านเรานะครับ ใส่อีกดอกนะครับ มีอีกดอกนะครับ ดอกนี้ใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็มีอีกดอกใหญ่ๆ อุ้ย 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 ใหญ่มากนะครับตัวนี้ โอ้ย หักแล้ว หัก หักนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกดอกนะครับ ดอกนี้ใหญ่มาก ตัวนี้ไม่มีน้ำรดนะครับ รดน้ำไม่ถึงนะครับ ตัวนี้จะแห้งๆ หน่อย ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ น้ำรดไม่ถึงทางนี้ นี่นะ ดอกใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ อาจจะเหี่ยวไปนะครับ ไม่มีน้ำรดนะครับ น้ำไม่ถึง นี่ก็ใช่นะครับ เห็ดนะครับ โอ้ เดี๋ยวไปตัดนะครับ ตัดตรงที่มีน้ำนะครับ ตัดตีนมันไว้นะครับ ตรงที่มีน้ำ เดี๋ยวพอรดน้ำนะครับ รดน้ำแล้วก็จะเกิดเป็นตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวต่อไปได้ ครับ เป็นเห็ดปลูกนะครับ เห็ดผึ้ง เห็ดตับเต่า ผลพลอยได้จากปีที่แล้วนะครับ ต่อเชื้อไว้นะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ได้ผลนะครับ ได้ผล 100% นะครับ ปลูกได้นะครับ เห็ดผึ้ง สามารถปลูกกินเองได้นะครับ กินได้ทั้งปีนะครับ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ